ขอพ่อปู่งูยักษ์จงปกปักคุ้มครองรักษาลูกหลาน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอพ่อปู่จงบันดาลโชคลาภ ความมั่งมีเงินทอง ความสุขความเจริญ ให้กับลูกหลานด้วยเถิด สิ่งไม่ดีเสนียดจัญไรทั้งหลาย ก็ขอให้พินาศไปจากตัวลูกหลาน ต่อไปก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าเข้ามาในชีวิตลูกหลาน ด้วยเถิด ลูกหลานขอพึ่งบารมีของ พ่อปู่งูยักษ์ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ณบริเวณนี้ ด้วยเถิด ประวัติการก่อสร้างพระปรางเปิดโลก องค์สมเด็จพุทธโมลี ตรีโลกนาถ เกิดจากการได้รับนิมิตของ นางนพวรรณสายจันทร์เพ็ญ ซึ่งอยู่ในคณะปฏิบัติธรรมเรือน พญาศรีว่าได้องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มารับสั่งให้สร้างพระปรางเปิดโลก ขึ้นณบริเวณแห่งนี้ โดยพระองค์ได้บอกเหตุผลว่า สถานที่แห่งนี้เคยเป็น เมืองหน้าด่านตอนปลายกรุงศรี ถึงกรุงธนบุรี ได้มีทหารชื่อสิงห์คำลน เป็นหัวหน้า มีทหารและชาวบ้าน ร่วมกันต่อสู้
รบกับพม่า
รบกับพม่าล้มตายเป็นจำนวนมาก ทั้งคนไทยและพม่าดวงวิญญาณเหล่านี้ ตายด้วยจิตเครียดแค้นอาฆาต จึงยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดยังวนเวียนอยู่ ได้รับความทุกข์ทรมาน พระองค์มีพระประสงค์ที่จะช่วยดวงวิญญาณเหล่านี้ พระองค์จึงสร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลกขึ้นมาเพื่อเปิดทางทั้งสามโลกคือสวรรค์นิพพาน เปิดให้เหล่านางฟ้าเทพบุตรเทพธิดาในแดนสวรรค์ได้มาสับ
คือของโลก
กราบไหว้สักการะมนุษย์ทั้งหลาย มากราบไหว้และเหล่าภูตผีปีศาจเปรตอสุรกายมากราบไหว้เช่นกัน ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ จะได้ไปเกิดใหม่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป นางนพวรรณจึงได้ปรึกษากับคณะปฏิบัติธรรมเรือน พญาศรี และนำเรื่องนี้ไปปรึกษาขอความชอบ เห็นกับหลวงพ่อบุญทันอินทการ
จะช่วย
จนะโชติ เมื่อหลวงพ่อเห็นชอบด้วยจึงได้ร่วมกัน สร้างพระพุทธรูป ขึ้นมา สร้างบ่อพญางูเหลือม เป็นเจ้าที่เก่าดูแลพื้นที่อยู่นี้ สร้างบันไดทางขึ้นองค์พระปางปรถจนสำเร็จ หวังว่าผู้สืบทอดศาสนา
สถานที่
แห่งนี้จะเป็นที่ปฏิบัติธรรม สืบต่อไปดังปฏิภาณที่พระองค์ว่า อันตัวพ่อชื่อว่าพญาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินนี้ให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสนาสมณะพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้เหมาะสม เจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยืน
อยู่ยง
อยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน
อ๋อ เป็นที่สถจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เทวดา คือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระโมลีตรีโลกนาถ ขอบารมีแห่งพระเจ้าโมลี จงโปรดเมตตาประทานบารมี ทำลายล้างมลทินและเวรกรรม ของข้าพเจ้าด้วยเถิด